วันนี้พามาดูหูหิ้วแก้วไม้ไผ่ มีหลายๆอย่างหลายๆอันนะที่พี่คนไหน อยากจะได้เอาไปจำหน่ายต่อขายต่อก็ทำได้ครับเนี่ย ใครมีไอเดียอะไรก็ทำนี่หิ้วหูหิ้วโอ้ดูเท่เลยครับเนี่ย นะครับผม การที่เราทำหูหิ้วแก้วไม้ไผ่ก็ต้องเย็บเอานะครับ ไม่ ได้เสร็จมาแล้วก็เอามาเย็บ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 เอาอยู่ที่ไอเดียเราทำเป็นหูเนาะ ใส่เป็นหูบ้างมันมีหลายหลายอย่างครับผมเราจะใช้ไผ่อะไรก็ทำก็ได้เนาะ อยู่ที่ความสามารถของพี่ๆเขาครับผม เนี่ยอันนี้ก็ทำเป็นไซส์ละ10 อันนะ10 อันเป็นถุง เป็นถุงก็มีนี่ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อนนะ อ๋ออันนี้ก็ได้อ่ะ อันนี้ถุงละ100นะครับผม นี่พี่ๆคนไหนที่ว่าชอบ รักแบบธรรมชาติเป็นหูหิ้วของไม้ไผ่นะ อันนี้ก็จะถักเป็นลวดลายสีอยู่นิดหนึ่งครับ สีนี้ มีตั้งหลายสีครับนี่ คนไหนที่ชื่นชอบเนาะมีสีเฉดสีสไตล์ เดี๋ยวผมให้ดูอีกลายหนึ่งนะ อ้าวนี่ โอ้มีเยอะเลยครับ เรามีนี้อีกอันหนึ่ง นี่ครับผม ขนาดจะเท่ากันหมดเลยนะครับ มีอยู่สี่สีสี่สไตล์เนาะ ที่เขาเย็บเองครับเย็บเองที่บ้านเลยนี่ ให้ชุมชนถัก เป็นเนี้ยครับถักธรรมดานี่แหละครับนี่ถักเป็นเส้นมาเนาะ นะคันไหนที่ว่ามีนี่มีเนี่ยเราอยู่ที่ว่าเราจะทำงานประมาณไหนนะครับ ถักเป็นเส้นมา แล้วก็เอามาเย็บอย่างนี้แหละครับ มาเย็บโอ้กว่าจะได้แต่ละอันนะครับเนี่ย ราคาก็ไม่ใช่ว่าจะแพงนะ ราคาตัวหนึ่งแค่บาท2 บาท3 บาทเองครับผม เราชิ้นหนึ่งนะอยู่ที่ว่าเราจะที่จะเอาประมาณไหนเอาที่สำเร็จแล้วไหมอย่างเงี้ยครับผม2 บาท2 บาทกว่าชิ้นหนึ่งนะครับ ถ้าใคร อยากที่ว่าจะเอาไปจำหน่ายต่อเนาะก็ยินดีนะครับผม อันนี้ก็เป็นหูมันทำจากไม้ข้าวหลามก็ได้นี่ ทำจากไม้ป้องยาวก็ได้อยู่ที่ว่าพี่ๆคนไหนที่ อยากจะทำอยากจะเอาไปจำหน่ายต่อนะครับผม มีเยอะมากครับ อาชีพทำมาหากิน นี้อยู่ในวงการไผ่ครับผมไผ่ที่ว่าเราชอบมันแปรรูปไปได้เยอะมากครับผม ถ้าเราจะเอาไปทำงานได้ประมาณไหนอย่างเงี้ยถ้างานไผ่เนี่ย ถ้าเราขยันเนี่ยนะ ยังไงมันก็อยู่ได้ครับผมเราไม่มีคำว่าอดหรอกครับ งานไผ่นี่นะครับผม มันมีถ้าเราจะแปรรูปเป็นงานตอกเนาะงานตอกงาน งานตอกนี่ผมว่ามันไปได้ในกลุ่มจักสานไม่มีแค่ไม้แค่ไม่กี่อย่างเองนะครับ จะเป็นพวกไผ่ข้าวหลามไผ่พุงไผ่ป้องยาวไผ่บงนะครับ พี่ๆเอาคนไหนที่ว่าอยากจะไปทำไปแปรรูปเนาะเราจะขายเป็นลำก็ได้เราจะขายเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับผม นะครับผมแปรรูปเอามาแปรรูปเป็นชิ้นงานนะครับผม อยากได้ชิ้นงานก็ลองติดต่อมาดูได้เนาะเบอร์ผมก็เบอร์โทร 0899502128 นะครับสวัสดีครับ